หอมดอกเขานี่เด้พี่น้อง เนาะ เขาออกแล้ว กลิ่นหอมหอม ข้าวอีเตี้ยนี่นะ ใส่แต่ข้าวอีเตี้ยพี่น้องข้าวอีเตี้ยเหลืองอีเตี้ยแดงนั่นแหละอันเนี้ย ฝนทางกระเอื้อน บัดตอนออกมานะบ่ได้ตกเด้ มาฮอดเที่ยงแล้วก็ฝนตกบาดนี้ สบายดีเด้อพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยเนาะ ฝนทางกะเซาแต่ก็ยังตกปล่อยๆอยู่เนาะ สาวหลอยว่าสิลงไปส่องเบิ่งโต่ง ใครอีแม่เนาะ พากันลงเต็มอยู่อันโต่งพี่น้องเพิ่นลงกันพากันมาเผาโต่ง ออกมาแล้วก็ฝนตกแฮงมาฮอดเที่ยงอ่ะ ตอนนี้ตอนกำลังบ่ายพี่น้อง ฝนตกยิบยิบ บรรยากาศดีเด้ เดี๋ยวสิพาลงโต่งเนาะรอบบ่ายปะ ไปนำกันพี่น้อง บ่าวอ้อยเพิ่นมานำหลังเนาะ ป่าสิลงบ่มื้อเช้านี่ก็ ลงบ่หลายพอแล้วเช้าเนาะ อิ่มสำหรับครัวหนึ่งพี่น้อง พูดนางมีเงิน โอ้ย คือเถอะเด้ ลงมาปลาแม่ก็เป็น โอ้ ไปยัง ข้าวเท่านี้ออกเบิดแล้ว เวลาฝนตกแห้งๆน้ำมันหล่นออกมาทางข้างทางข้างหน้าเรือนนี่ ปลามันก็บืนออกไปแล้วสลอยก็ได้ แต่ว่าปีแล้วนี่มัน ปลาเข็งปลาเข็งตัวใหญ่ ปีนี้ปลาค่อตัวใหญ่ คันฝนตกไผก็ลงมาเต็มกันอยู่โต่งเลยพี่น้อง ม่วนเนาะ ลงมาหลายคนก็ม่วนเด้พี่น้อง พากันมานั่งจี่ปลากิน คันได้ละคันบ่ได้หลายก็แม่นจี่กินแล้วก็สิเบิดนะ เบิ่งแหน่น้ำโอ้ย เงินได้ปลาจักโตลูก ฮะ บัดละปลามันไหลลัดออกมาแถวคะนานี่ พ่อใหญ่เลิน คือสิเมื่อแหละ
ยามแล้วพี่น้อง บาทหนึ่ง ได้หลายเติบได้
ปลาซิว
อ่าเมื่อให้แม่มกเราอยากมกเราถาแล้ว เราถามก
ไปส่องยังบ่ได้ผู้ใดยามบ่ได้ได้ปลา น้ำนะแห้งๆพี่น้อง น้ำมันทางก็สิลงมาโฮมเด้
โอ้ปลาซิวเต้นได้แล้ว
เบิ่งแน่น้ำนะโตนเพิ่นๆ
อยู่ก่อนแม่
ทำไมมันแดดมันก็สิลงหลายอยู่พี่น้อง พากันเลือกปลา ผู้ใดหัวทองหัวแดงนี่ <laughs> ปิดฮ้านบ่
ปิดแล้วจ้า
ฝนตก
ยามจักเทื่อแล้วนี่แม่
ท้องเทื่อแล้ว
เออ
สบายดีจ้า
สาวผมทอง
คิดว่ายายมาบ่เลย
สาวผมทองใส่ส่งขาสัตว์
ใครไม่เฒ่ามาแล้ว
สถานที่เที่ยง
มีปลาปิ่งเนาะ
นี่เด้ มาเผากินได้ไหม
ปลาซิวพี่น้องกำลังลงมึงแน่
เขาก็ลงงวดเดียวแล้วนี่นะปลาอะไรนี่นะมีแต่มีแต่ปลาเข่งเขาก็ลงงวดหนึ่ง
โตงามงาม แต่ว่าลงมาก่อนฝนตกเนาะก็เลยบ่ได้ถือเกลือลงมา โตพอดีงามเนาะเสอะขึ้นด้วย
ทางลุมมันเอือบแล้วทางลุมมันเอือบแล้ว อันนี้งวดชอง
นี่จ้าปลาซิว หมกใส่ผักกะแยงหอมๆเนาะคือบ่เด็ดหัวมันแม่
มีมีดตะเจ็ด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 ง่าย มือสองนี่มีแต่ขี่มันมันลงจุดเดียวมันตัวใหญ่
คันฮัก คัน คันไผดูก็เด็ดหัวมันเนาะพี่น้อง
นี่มันยังบ่แย่
เด้ปลา
ไปเผาป่าบ่เนี่ย
เดี๋ยวเอามาปิด
มันเต้นออกเด้อบ่ได้มีแนวอัดเด้
เต้นออกก็ได้แล้ว เด้
อืมปลาเข็ง
มีแต่ปลาเค็งล้วนจ้ะ
แต่ว่ามันบ่ได้ใหญ่นะ
ใหญ่สุดแล้วนี่นะ คือว่าใหญ่แล้ว
ปลาข่อนะคือว่าใหญ่สุดแล้วได้ส่ำนี้แล้วเนาะ ลงรอบนี้มีแต่ปลาเข็งพี่น้อง เนาะ
ปลาขอมที่ลงยามมื้อแลงกับยามคืน
เราสิมาจี้เกลือกิน นี่บรรยากาศเก่าที่คุ้นเคยพี่น้อง หมกปลาซิว
พากันปิกนิก
ง่ายไม่ยังไร
ปลาข่อกำลังพอดีจี้ เอามาทาเกลือเฮ้ย
มันก็ขาขาหาย
อีแม่นเด้ ไปใส่แล้ว ให้อีแม่นเฮ้ย
หาเรียกหัวก่อนพี่น้องทำเลย
แม่ เนี่ย
อืม
ขา
ว่าเนาะน้องห้าแปดห้าพลัก
ปลาคอ ขาปลาคอทำไม
หมกปลาซิวเนาะพี่น้องกินกับอัน ข้าวเหนียวร้อนร้อน
สิปิ้งปลาคอ
นั่งพิงไฟ
บ่ลงบ่ลง
ว้าน้ำพี่น้อง มาลงมาบาดนี่บานพังเลย เสียงน้ำโตน เทิ่นเทิ่นอยู่พี่น้อง ยามน้ำแตกแก้งแฮ่งบ่เห็นหยังเบิดเลยเดี๋ยวนี้ ยามโต่งยามต้อน ยามลี่เนาะ ภาษาบ้านเราน่ะเอิ้นได้หลายพี่น้อง
ทางแค่เนาะเนาะ
ปลาซิวมันก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้ก็บ่ได้น้อยเนาะพี่น้อง ส่ำนี้
มื้อเช้านี่มันน้อยอันนี้มันใหญ่แล้ว
ไปบอกมาสวัสดีจ้าค่ะ
หมกเนาะ
มือเช้าบ่ได้มันบ่ถูก
แล้วก็เฮ็ด
ได้
ได้มกหนึ่งแต่มันปลาซิว
ปลาแดก
ได้ถ้วยหนึง
น้อย มันจะขี่
คนไปหาหมอมาแล้วซะแสง
ห้าแป๊บก็แตก
ยังบ่เห็นบ่
ทางเปื้อนเนาะ
อาเกลือ
จีบอะ
เออ
เพื่อเนาะสิออกสิเข้าแต่บ้านนี่ก็เป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ย ทางยาก
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเปียกคนหน้าแว่อยู่
จนเหงาเนาะ
คันรวยซื้อเครื่องบินมาไว้ขี่ เดี๋ยวไปใช้แล้ว
เดี๋ยวจักหน่อยสิยกอีกเนาะ ยกไปแล้วว่างั้นเนาะ ป๊าดน้ำ อุ๊ยปลาเข็งพี่น้องพู้น ปลาเข็งกำลังลง ปลาเข็งก็กำลังลงอุ้ยสองโตอุ้ยสามโตพวกนี้พี่น้อง สะอ่อนบ่ เนี่ยกำลังลงป่านะ ป่ากำลังลง แต่ว่าหมานปลาซิวเนาะ เห็นดิ อุ้ยปลาซิวก็กำลังลงพี่น้องยั่วๆอยู่พู อืม เดี๋ยวจังหน่อยเนาะ เดี๋ยวจังหน่อยจังยก หนาว เดี๋ยวสิมานั่งพิงไฟก่อน
เวียนหัวก่อน
ฝนก็คือสิรินเบิดมื้อเลยเนาะ
ฝนตกเรื่อยเรื่อยหลายวันก็ว่า ลางพูดปากเก่งจู
ชั่วมันนี่แหละมันก็บ่ลงอีกเนาะ
หนาว
ช่วงมันดูลามดูดขึ้นแล้วแบบ
อย่าจูดมันมันสิควัน
เอามาเลย คือมาให้ได้เลยครับ
เมื่อคืนนี่พ่อน้องเมยลงมานอนเฝ้า เพิ่นย้านฝนมาแฮงละลี่มันสิไปเด้พี่น้อง
กับเผาปลาเด้
แม่น
ปลามันบืนออก
คันซั้นน่ะเขาสิเขาลักได้แต่เก่านะ
เบิด อะไรกับมันบืนออก
ในห้างหน้านี่เขาเจ้าก็ใส่คือกัน เฮ็ดเป็นตอนเนาะน้อยๆเนาะ
หาหมกปลาถ้าปีปลาพี่น้อง ก็พอ
ป้าพี่น้องเดี๋ยวเราสิพาไป ยามเบิ่งตรงเนาะ ป่ามันกำลังลงเด้ ฟาดน้ำเดี๋ยวเราสิมาย่ออีกรอบที่เท่าไหร่นี่นะรอบที่สามบ่
ปลาเนี่ย รอบที่สาม
รอบที่สามเนาะพี่น้อง
โอ้ปลาเค็งลายกำลังเริ่มลงเลย
ปลาเค็งแต่ว่า
นี่
ปลาข้อมันมักลงกลางคืนเด้
นี่ปลาเค็งมันเต็มแยงกันดิ
ลาเข้าไม่ไม่ใช่ไม่
ดึงให้มันลงลิ้นลุ่มนั้น ดึงปากมันซะก่อนแม่
ว่าแม่ ไม่นี่ก็ไม่ได้ก่อนพ่อมันก็
มันบอกเขา
เอา ไม่ครับ ของพวกแล้ว
โอ้ยป่านี่นะเขาบ่ลงซ้ำ
มาอย่างไรนี่ค่ะ
มาอยู่ในท่อ ไอ้บ้านนี้
ฮันเด้พี่น้อง ปลาเข็ง
อ๋อจับแยงจับแยง แยงเอา ปล่อยไป จับเอาแยงแม่ ดึงแยงเออ
อุ้ยปลาเข็งมึงเนี่ย กำลังลง มีแต่ปลาเข็งกับปลาซิวเนาะ ปลาข้อบ่ค่อยลง ปลาข้อมันต้องลงกลางคืนปลาข้อกับปลาดุกนะ ถ้าน้าบ่ยามกลางคืนบ่ได้เด้พี่น้อง
ป้าอีผ้าขากันตกที่
เดี๋ยวอย่าพาวเด้อ
ลองหันเขาจับ เขาจับกันอยู่
ป่งลงน้ำก่อนเด้อ
ออกมาเลย
สลามอันนี้
อืม
โอ้ยปลาเค็
อู้ลายโพด
ปลาซิวอ่ะเนาะ
เสียงโหดร้าย
มันลงไว้ค่ะมันแดดมันแห้งสิลงเลยนี่นะ ฟ้า
ลงลายเลย
ปลาซิวพี่น้องกับปลาเค็งปลาข้อน่ะบ่ลง ปลาข้อเขาจะว่าเบิดตัวใหญ่บ่จัก
ห้าโมงกูก็พอแล้ว
เนาะ มันต้องค่ำๆ ขนาดฝนตกถ้าแมันแดดแห้งสิลงเลย เอาบ่
โอเค
<laughs>
เดินแตกย้ายออกเลย
กระปูก็อืดอืดเนาะ เบิ่งในพี่น้องดินมาลาบมาลาบอยู่ มีปีหนึ่งเนาะใส่รถไถขึ้น ปีนี้จักสิหลายซ้ำใดพี่น้องในถารุ่นเนาะ อันนี้ ได้หลายเติบเนาะ ปลาเค็งกับ ตัวน้อยตัวใหญ่ปนกัน ตักเทิงเยอะ
ทั้งทั้งเนื้อดึง
ไปตั้งทางกดมัน
ดึงไปทางอีแม่ก็ได้นี่
ฮะ
ปล่อยแม่ของเจ้าเด้เด้
โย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 
ปล่อยมือเออ
ใช่ละเอาทางมาขอสิตักอยู่ใน
ปล่อยมือเจ้าน่ะแม่เขาจะดึง
เจ้าตั้งก็ได้ให้จับทางให้
เออเออ
เอาไปต่อบัดนี้
เอาเอา
อ่า
เดี๋ยวสิตักก่อน
ฟัง
ฟังที่อยู่นี่นะ
กันจับ
อืมพี่น้อง
ฟังที่อยู่ เอาบริจาคออกเนาะ
หลายครับ
ไม่แต่ปลาเข่ง
เนาะ เลือกแบบนี้พี่น้อง ปลาเค็งลายรุ่นนี่
ปล่อยครับ
ปล่อยลง
อันนี้มันลงมาอีกเลย ปลาซิวนะเบิ่งแน่พี่น้องหังกะยามเบิ่งหนึ่งนี่เบิ่งแน่ ฮะ
เลือกเอาตอนยามตอนนั้นก็ได้ซ้ำนี่บ่
ได้กว่านี้นะปลาซิวอะ
อันนั้นแป๊บเดียวนะคะเนาะ
คันแม่นมันแดดแห้งสิลงเนาะ
บ่พอสามนาที
คันแม่นอยู่พร้อมกันก็สิพากันลงมาเต็มอยู่โต่งพู้นแหละพี่น้อง สะออนเนาะ เอาไปปิ้งเนาะพี่น้องกินกับตำมักถั่ว ตำบักหุ่งตำมักแตงปลาเค็งนี่ เข้ากันคักเด้ เขาเจ้าขายกันโลละ
หกสิบ
หกสิบบ่
เป็นละคนหลายคนขายบ่คือกัน หกสิบเจ็ด
โลละหกสิบพี่น้อง
เจ็ดสิบ
ปลาข้อที่เขาเจ้าลงโลร้อยซาว แต่ว่ามันโตน้อยโตใหญ่เขาเจ้าก็ปนกันเด้ เดี๋ยวสิมาเลือกปลาเนาะ ไปมาจับดู เอามัน
ปลาเค็งกำลังเริ่มลงพี่น้องเต็มอยู่ฮาก็ดึงขึ้นเมื่อกี้ลงมาอีกแล้วเป็นสิบ
ตัวน้อยๆ
เพื่อฮอดมือแรงนี่ห้อย หลายเติบเลยพี่น้อง เป็นแต่ปลาเค็งกับปลาซิวล้วน
ใส่น้ำมาเลือกให้
ปลาซิวกับมันสิลงแบบนี้นี่แหละพี่น้อง
ใส่น้ำ พอเลือก
ปลาซิวนี่มันสิลงแบบ
พอแล้ว
หลายๆลงหวบลงหวบหลายแล้วบัดนี้บัดแล้วมันก็หยุดหยุดแล้วก็หยุดเลยเลยหยุดลงเลยเลยปลาซิว
พอเลือกพอมาแล้ว
ปลาใหญ่ลงไปเลย
อืม คันปลาซิวคันได้ลงก็ลงอยู่หั่นแหล้วพี่น้องคันบ่ลงก็คือบ่ลงเลยจักโตเลยเด้ ครับปลาเค็งน่ะกำลังเริ่มลงหลายๆขึ้นเรื่อยๆเลย เต็มอยู่ในอันดิน
มันกระโตกแห้งมื้อนี้เลยเนาะ เดี๋ยวสิมาเลือกเอาปลาซิวออก จะเด็ดความอยู่เป็นตัวใด
ดอกนี้เฮ็ด
อ๋อคืออะไรคือกัน
เฮ็ด
เคยการเปิดเปิดแล้ว
นี่ละคันเฮาตักเอาตักไปที่เบิดเลย
สามสิมกพี่น้องปลาซิว
เฮาบ่ได้เข้าหอย
รอบก่อนน่ะก็ปลาซิวได้ทางหนึ่ง
ก็ทำหา
หน้าเฮาบ่มีปลาเค็งเลยเนาะ
คือมันก็น้อย ใส่ไหมมก
มกไปกินแลง มกคนละมกสองมก
ลุกแล้วก็กินกับข้าวเหนียวนะพี่น้อง บรรยากาศมันได้เนาะ มีข้าวบ่
เออ
เป็นไง
เบิ่งพี่น้อง ปลาซิวเริ่มลงแล้ว แป๊บเดียวนึงลงหลายอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งปลาเข็ง เห็นบ่ ปลาซิวปลาเข็งกำลังเริ่มลงหลายพี่น้องเนาะ โอ้ สะออนเนาะพี่น้อง เสียดายแต่ว่า ฝนตกแห้งบ่เฮิงปานใดให้มันตกเบิดมื้อนี่ แฮ่งซ้ำสิเอาพี่น้อง เบิ่งปลาเข็งกับอันปลาซิวลอยแลดๆๆอยู่ นะ เนาะ
เลือกอันนี้ก็เฮ็ดปลาแดกพี่น้องผู้ใดอยากกระมกเอา ผู้ใดอยากเด็ดหัวหรือว่าแบบบ่ใส่ขี้นะ อยากรู้อยากอะไร
แต่ว่า
ไผ
ไปมักแบบใดก็เสียบ
ไผมักขมๆก็จัดโลดบ่เสียขี้ออก
บอกลงระเบ้าหรือว่า ว่า
บางคนเพิ่นเขาเจ้ามักก้อยแบบบ่เอาขี้ออกเด้
โอเค ระเบ้าเราไป
คันอยากให้แซ่บบ่ให้มันขมเลยก็คือเด็ดหัวออกพี่น้องปลาซิวเนาะ
บรรยากาศ
เออหัวมันแงะอยู่เด้อ
ค่ะ
เอาเลยแหละงามผักเนาะแถวจับ
บรรยากาศเฝ้าโต่งฝนตกรินพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีดี มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากปิกนิกเนาะ ปิ้งปลา ทาเกลือ เบิ่งแม่สาวอำลาข้อย เผาหมกปลาซิวอยู่ กับเผาปิ้งปลาข่อ โอ้เป็นตาสิได้กินอยู่บ่น้อแบบนี้
บ่ได้กินดอกข้าวก็บ่มี
ข้าว <laughs> ข้าวก็บ่มีพุ่นน่ะ ปลาข่อก็สิสุกอยู่บ่เดะวะ เลือกแล้ว
เลือกแล้ว
สิเบิดแล้ว
อืม
ปลาซิวได้เป็นกระทัง
ยังยังยัง
สิได้ยามดุอยู่หรอกมันลงลายเรื่อยๆเลยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อเนาะ
เลือก
ฝากอัน กดติดตามแล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อเด้อพี่น้องเนาะ ไปแล้วสบายดี
สบายดี
ฝนก็ตกลิ้นเบิดมื้อพี่น้องมึง